เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นชีฟองแบบชีฟองเนื้อเนียนนะคะ กึ่งแบบ จะเป็น silk cotton นะคะ ตัวนี้คือเนื้อเขาสวยมาก จะมีใย texture ธรรมชาติให้เห็นในเนื้อผ้านะคะ แล้วเนื้อเย็นใส่สบายมาก ตัวนี้มาพร้อมเทคนิคการตีเกล็ดช่วงอกนะคะ เนี่ยท่อนนี้เราจะนำไปตีเกล็ดใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อด้วยลูกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเซาะลูกไม้แบบ เซาะต่อผ้านะคะ คือข้างบนเป็นเทคนิคเกล็ด แล้วก็เซาะต่อกับผ้าพื้น สวยมาก คือด้านหลังก็ด้านในก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ จะไม่ได้มีแบบรอยเย็บตัดต่อ งานเนียบมากนะคะ ตัวนี้ ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนแบบ เอ่อรูดพองนะคะ ล้างถ่วงช่วงบน โชว์เทคนิค คือตรงนี้เราจะปักเป็นเทคนิคกลมด้านข้างขอบแขน นี่อันนี้เป็นเหมือนทอขึ้นมาเป็นเหมือนลูกไม้นะคะ แล้วก็ ต่อ ระบาย แล้วก็เชื่อมเป็นทรงขอบแขนกระบอกด้านล่างนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นซิปนะคะ เวลาที่เราสอดมือเข้าไปเราก็สามารถรูดซิปปลดได้ แต่ว่าทำมาไม่ได้ขนาดเล็กมากนะคะ ถ้าดูจากที่น้องนางแบบใส่ตรงเนี้ยจะไม่ได้ฟิต มาทั้งหมดสี่สีนะคะ สีขาว สีปูน แล้วก็สีฟ้านะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเซาะ คือเทคนิคตัวนี้หน้าหลังเลย นี่สวยมากทั้งสี่สีนะคะ มีขาวปูน ฟ้า ดำนะคะ ดำเวลาถ่ายไกลๆจะเห็นเทคนิคไม่ชัด แต่ว่าของจริงเขาสวยมาก แล้วก็เป็นโทนสีที่แบบ สุภาพนะคะ คือใครที่แบบเหมือนจะชอบเก็บสีดำไว้หรืออะไรเงี้ยเผื่อฉุกเฉินก็สามารถซื้อได้นะคะ ตัวนี้เทคนิคสวย ชายเสื้อก็จะต่อเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ มีวิ่งเส้นดาร์ตตั้งแต่อกลงมานะคะ ช่วยเก็บทรงเสื้อนะคะ มีสี่สีนะคะ เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นชีฟองแบบชีฟองเนื้อเนียนนะคะ กึ่งแบบ จะเป็น silk cotton นะคะ ตัวนี้คือเนื้อเขาสวยมาก จะมีใย texture ธรรมชาติให้เห็นในเนื้อผ้านะคะ แล้วเนื้อเย็นใส่สบายมาก ตัวนี้มาพร้อมเทคนิคการตีเกล็ดช่วงอกนะคะ เนี่ยท่อนนี้เราจะนำไปตีเกล็ดใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อด้วยลูกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเซาะลูกไม้แบบ เซาะต่อผ้านะคะ คือข้างบนเป็นเทคนิคเกล็ด แล้วก็เซาะต่อกับผ้าพื้น สวยมาก คือด้านหลังก็ด้านในก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ จะไม่ได้มีแบบรอยเย็บตัดต่อ งานเนียบมากนะคะ ตัวนี้ ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนแบบ เอ่อรูดพองนะคะ รั้งถ่วงช่วงบนโชว์เทคนิค คือตรงนี้เราจะปักเป็นเทคนิคกลมด้านข้างขอบแขน นี่อันนี้เป็นเหมือนทอขึ้นมาเป็นเหมือนลูกไม้นะคะ แล้วก็ ต่อ ระบายแล้วก็เชื่อมเป็นทรงขอบแขนกระบอกด้านล่างนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นซิปนะคะ เวลาที่เราสอดมือเข้าไปเราก็สามารถรูดซิปปลดได้ แต่ว่าทำมาไม่ได้ขนาดเล็กมากนะคะ ถ้าดูจากที่น้องนางแบบใส่ตรงนี้จะไม่ได้ฟิต มาทั้งหมดสี่สีนะคะ สีขาว สีปูน แล้วก็สีฟ้านะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเซาะ คือเทคนิคตัวนี้หน้าหลังเลย สวยมากทั้งสี่สีนะคะ มีขาว ปูน ฟ้า ดำนะคะ ดำเวลาถ่ายไกลๆจะเห็นเทคนิคไม่ชัด แต่ว่าของจริงเขาสวยมาก แล้วก็เป็นโทนสีที่แบบสุภาพนะคะ คือใครที่แบบเหมือนจะชอบเก็บสีดำไว้หรืออะไรเงี้ยเผื่อฉุกเฉินก็สามารถซื้อได้นะคะ ตัวนี้เทคนิคสวย ชายเสื้อก็จะต่อเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ มีวิ่งเส้นดาร์ตตั้งแต่อกลงมานะคะ ช่วยเก็บทรงเสื้อนะคะ มีสี่สีนะคะ